สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการ
สองล้อตะลอนทัวร์ครัวใต้
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปชิมอาหารภาคใต้ในจังหวัดอุตรดิตถ์กัน อาหารจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็อยู่กันที่
ครัวปักใต้อ่านะคะ ร้านครัวปักใต้นะคะเป็นร้านแรกนะคะที่พวกเรานะคะเลือกที่จะมาชิมกันนั่นเองนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านที่มีชื่อเสียงอีกร้านหนึ่งนะคะของจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะคะ
ค่ะสำหรับร้านอาหารที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ เป็นร้านอาหารนะคะที่เจ้าของร้านนะคะ พื้นเพนะคะ เป็นคนภาคใต้ แล้วก็ได้ย้ายถิ่นฐานนะคะ มาตั้งอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ของเราค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามกันดีกว่านะคะ ว่าคุณป้านะคะมาจากจังหวัดอะไรจากทางภาคใต้นะคะ แล้วก็มีเมนูเด็ด ๆ อะไรที่จะแนะนำพวกเรากันนะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันภายในร้านแล้วนะคะพี่เก๋
ค่ะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะส่งมอบหน้าที่นะคะ ให้กับสี่สาวนักชิมของเราเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ รบกวนคุณป้าแนะนำตัวหน่อยนะคะ
จ้าป้าเจอหน้านะคะ มาจากจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะป้าคะพอดีว่าหนูอยากจะรู้ว่าเมนูเด็ดในร้านของป้านี่คืออะไรคะ
มีแกงเหลือง คั่วกลิ้งนะลูก แล้วก็ข้าวคลุกกะปิแล้วก็แกงต้มโจรกุ้งสดค่ะ
อ๋อป้าคะแล้วก็จุดเด่นของป้าในการทำอาหารนี่คืออะไรคะ
จุดเด่น
อ๋อพี่แกงของใช่ไหม พี่แกงเราทำเองทุกอย่างเราทำเองหมดเลยค่ะ เหมือนข้าวคลุกกะปิหมูหวานเราทำเองกุ้งหวานเราทำเองมันจะแตกต่างจากร้านอื่น ร้านอื่นก็จะไม่มีกุ้งสดตำกุ้งหวานค่ะแต่ร้านนี้มี
อยากจะให้ป้าช่วยลองพูดเป็นภาษาใต้คือคำว่าอร่อยมากเนี่ยภาษาใต้เขาพูดว่ายังไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
จ้า
อร่อยมาก
แล้วแล้วถ้าอยากมีแฟนเป็นคนใต้ต้องทำไง
อยากมีแฟนคนใต้ใช่ไหมคะ ก็ไปจำนมนางเงือกค่ะ เด็กตรงท่าค่ะ เด็กฮะตรงท่าเล่นจะมีร้านนะลูก
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมแกงเหลืองปลากระพงกันเลยนะคะ อืม รสชาตินะคะก็จะมีออกเอ่อเค็มเค็มๆนะคะ แล้วก็ ออกเผ็ดๆนะคะ ของเครื่องพริกแกงค่ะ
เมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นข้าวคลุกกะปินะคะ ที่เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลยนะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ ข้าวคลุกกะปินี่ก็ทางร้านเขาทำเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งสดนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาชิมแกงส้มชะอม กุ้งสดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
อืม เป็นไงบ้าง
รสชาติอร่อยมากจะบอกให้ จะเปรี้ยวๆเออแค่นี้แหละน่าจะเปรี้ยวๆแค่นี้แหละรสชาติ
เปรี้ยวๆแล้วมันก็มีแบบรสเค็มด้วยนิดนึง
แต่มันมีเครื่องพริกแกงที่เขาทำเอง
ใช่
แล้วเด็ดๆก็คือจะเป็นกลิ่นของชะอมนะคะ ที่หอมมาก
ใช่ ถ้ามีข้าวน่าจะอร่อย <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นคั่วกลิ้งหมู จะเป็นเมนูยอดฮิตแล้วก็ขายดีมากค่ะ ชิมเลยนะคะ
อร่อยมากเลย
กลิ่น มันมีกลิ่นของพริกแกงคือ เด่นมากไม่เหมือนร้านอื่นเลยค่ะ
ใช่มันจะหอมตะไคร้ด้วยนะ
แต่รสชาติเผ็ดนี่คือสุดๆแล้วค่ะ อืม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณป้ามากๆนะคะที่มานั่งให้ข้อมูลกับพวกเรานะคะ
จ้า จ้า
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อยากให้ป้าช่วยฝากพิกัดร้านหน่อยค่ะว่า
อยู่ที่ไหนอยู่ตรง
อยู่ส่วนไหน
อยู่ส่วนไหน
ไหนใช่ไหม พิกัดร้านใช่ไหมคะเลยสนามกีฬาหมอนไม้มาหน่อยหนึ่งประมาณสองร้อยเมตร ก่อนถึงไตรสมุทรค่ะร้าน จะมีป้ายครัวอาหารตามสั่งครัวปักษ์ใต้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะต้องขอขอบคุณร้านอาหารครัวปักใต้มากนะคะ ที่ให้พวกเรานะคะได้ลิ้มลองอาหารอร่อยนะอร่อยนะคะ ที่เป็นสูตรเด็ดของทางภาคใต้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับความรู้ในเรื่องคำศัพท์ของภาษาใต้ค่ะ
ค่ะก็ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะมาอุดหนุนคุณป้านะคะ ก็สามารถมาได้นะคะที่ร้านครัวปักใต้นะคะ หรือว่าใครนะคะที่ไม่สะดวกนะคะที่จะออกมาข้างนอกนะคะ ทางร้านนะคะก็มีบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Food Panda นะคะ Grab Food แล้วก็ ยู ที ดี Delivery นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนครัวปักใต้ของคุณป้าได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตะลอนชิมกันต่อเลยค่ะไปกันเลย
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
ร้านพี่แนนขนมจีนน้ำยากะทิใต้ค่ะ
สำหรับร้านพี่แนนนะคะ เจ้าของร้านนะคะ เป็นคนภาคใต้โดยกำเนิดค่ะ และได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ของเราค่ะ
ค่ะ ก็ร้านนี้เป็นร้านที่สองของเรานะคะ ที่เราจะมาชิมนะคะ แล้วก็มาสอบถามนะเกี่ยวกับตัวของ
ประวัติความเป็นมานะคะของเจ้าของร้านค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็อยากจะรู้นะคะว่าร้านนี้นะคะจะมีเมนูเด็ดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมนะคะกับสามสาวนักชิมกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะพี่แนนพี่แนนช่วยแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าพี่แนนมาว่าพี่แนนชื่ออะไรและมาจากจังหวัดอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แนนนะคะ อุมาพรจีเตี้ยงค่ะ เป็นคนจังหวัดสตูลโดยกำเนิด อ่า มาอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพราะว่า แต่งงานกับคนที่นี่ แล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ปักหลัก ทำอาชีพนี้
มาอยู่ที่นี่ทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
อ่าสิบปีแล้วค่ะ ใช่ ก็ ขายขนมจีนน้ำยากะทิมาสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นที่รู้จักใน ในหมู่ คนอุตรดิตถ์เยอะ
ค่ะ
เพราะว่าการตอบรับ ดีมาก
ส่วนมากขายที่แถวไหนคะ
อืม อ่าถ้าเป็นหลักๆคือวันเสาร์ก็จะเป็นถนนคนเดิน แล้วก็เป็นตามตลาดนัดตอนเย็น แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของโอท็อปอุตรดิตถ์
ค่ะพี่แนนคะแล้วร้านของพี่แนนมีเมนูทั้งหมดกี่อย่างคะ
มีห้าอย่างค่ะ มีน้ำยากะทิใต้ มีแกงไตปลา มีแกงเขียวหวาน แล้วก็น้ำยาป่า แล้วก็น้ำพริกหวานค่ะ
แล้วที่เป็นเมนูเด็ดของร้านมีอะไร
ที่เป็น signature เลยก็ น้ำยากะทิใต้ค่ะ ทุกคนมาต้องกิน
ค่ะพี่แนนคะหนูอยากจะทราบว่าร้านพี่แนนนะคะมีลักษณะเด่นหรืออะไรที่แตกต่างจากร้านอื่นบ้างคะ
เด่นเลยถ้ามาปุ๊บก็จะเห็นเลยอ่างผักค่ะ ใหญ่โตมโหฬารมากทุกอย่างจะต้องเต็มอ่างผักจะต้องเยอะ
ค่ะ
ผักจะต้องแน่น นี่คือ หน้าตาหลักของร้านค่ะ
ค่ะอันนี้คือน้ำยาป่านะคะ
ค่ะนี่คือน้ำยาไตปลานะคะ
ค่ะและนี่คือน้ำยากะทิใต้นะคะ
และเรามาลองชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดึงมาอย่างนี้ก่อน แล้วก็ชิมเลย
เป็นไงบ้าง
อืม
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติเป็นยังไงคะ อร่อยไหมคะ
หอมค่ะ หอม หอมน้ำยามันนะคะ หอมพริกค่ะ แล้วก็เส้นนุ่มมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือน้ำยามันนะคะ นี่เรามาลองชิมน้ำกันก่อนค่ะ อืม อร่อยค่ะ หอม ไม่เผ็ดมากนะคะ เด็กกินได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ จะเริ่มจากการชิมน้ำก่อนนะคะ อืม หอมเครื่องมากเลยนะคะ รสชาติจะมีความหอม หอมเครื่องนะคะ แล้วนี่เราจะมาชิมเส้นกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ และนี่คือเมนูเด็ดของร้านนะคะ คือน้ำยากะทิใต้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ อือหือ มันอร่อยมากเลยค่ะ แบบ ไม่เคยกินมาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยว ต่อไปนะคะน้ำนะคะ กะทิเข้มข้นมากเลยค่ะ อร่อย
ค่ะ ก็สำหรับพวกเรานะคะ ก็ได้ชิมน้ำยา น้ำยากะทิใต้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะพี่เป้สำหรับน้ำยา
ค่ะสำหรับน้ำยาใต้ที่ร้านพี่แนนนะคะ เป็นอ่ารสชาติที่พอได้ชิมไปครั้งแรกนะคะ ก็อ่ารับรู้ถึงรสสัมผัสของความเป็นใต้จริง ๆนะคะ มีความกลมกล่อมนะคะ ความหอมของพริกแกงนะคะ แล้วก็เวลาทานเข้าไปนะคะ ก็จะออกรสเผ็ดเบาๆนะคะ เป็นอะไรที่กลมกล่อมมากเลยค่ะพี่เก๋
อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แบบให้พี่แนนนะคะ สอนพวกเราพูดภาษาใต้แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่แนนคะถ้าวันนี้หนูจะพูดว่าวันนี้ร้อนมากๆเลยต้องพูดยังไงดีคะ
วันนี้ร้อนจัดนัด
วันนี้ร้อนจัดนัก
วันนี้ร้อนจัดนะ
อ่า
ได้ไหมคะพี่แนนพอได้ไหมคะ
ได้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 ค่ะได้ยังได้อยู่
ค่ะ
อีกนิดหน่อยก็จะเป็นใต้แล้ว
อ่าอีกนิดหน่อยก็จะไปเป็นสะใภ้ใต้แล้วนะคะพี่แนนนะ
<laughs> ได้อยู่นะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของพวกเรานะคะ ก็ขอขอบคุณพี่แนนเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้เราได้ชิมอาหารอร่อยๆในวันนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้พี่แนนนะคะ ฝากร้านสักหน่อยค่ะว่าสามารถไปอุดหนุนพี่แนนได้ที่ไหนแล้วก็วันไหนบ้างค่ะ
อ๋ออ่าสำหรับร้านขนมจีนน้ำยากะทิใต้พี่แนนนะคะก็ที่หลักๆเลยคือถ้าจะเจอก็คือถนนคนเดินจะมีทุกอาทิตย์ทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์ของทุกอาทิตย์คือจะมาเจอได้ตลอดแล้วก็จะเป็นตลาดนัดโอท็อปก็จะเป็นตลาดนัดตอนเย็นก็จะมีสรรพากรแล้วก็ศึกษาภัณฑ์ที่เป็นหลักนะคะที่ไปกันทุกตอนเย็นแล้วก็ไปเจอได้ทุกวันค่ะ
อย่าลืมมาตามกันนะคะ วันนี้พวกเราขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราไปชิมอาหารใต้กันมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอาหารใต้กินกันเองนะคะ
เมนูแรกของเรานะคะก็คือคั่วกลิ้งหมูค่ะ เมนูที่สองนะคะคือแกงเหลืองหน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบของเรานะคะก็จะมีพริกชี้ฟ้านะคะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกแกง พริกแกงก็จะเป็นพริกแกงใต้นะคะ หมูสับค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาแล้วก็ตะไคร้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำคั่วกลิ้งหมูกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ น้ำมันร้อนเราใส่พริกแกงใต้ลงไปเลยนะคะ พอพริกแกงหอมแล้วนะคะ เราจะใส่หมูสับลงไปค่ะ นำหมูสับไปคั่วกับพริกแกงนะคะ ให้หมูสับสุกนะคะ หลังจากที่หมูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ ใส่ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ ตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะคั่วกลิ้ง เดี๋ยวเราไปทำเมนูต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูแกงเหลืองหน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมนะคะมีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส น้ำปลา พริกแกงใต้ ปลานิล แล้วก็หน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เทน้ำใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ
พอน้ำเดือดนะคะ เราจะใส่พริกแกงใต้ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็คนพริกแกงใต้ให้ละลายนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ดองนี่นะคะ เป็นหน่อไม้ดองที่เราต้มไว้แล้วนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ รอน้ำเดือดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสหมู น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปลากันนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่ปลาลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะก็รอให้ปลาสุกค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ แกงเหลืองหน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมคั่วกลิ้งกันก่อนเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ครบรส หอมกลิ่นพริกแกงใต้มากค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชิมอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็จะเป็นแกงเหลืองหน่อไม้ดองนะคะ กินยาก อืม อร่อยมากค่ะ เข้มข้นมากเลยนะคะ พริกแกงนี่คือแบบ เผ็ด ได้รสชาติดีมากค่ะ
ค่ะสำหรับรายการสองล้อตะลอนทัวร์ครัวใต้ของเราในวันนี้นะคะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
ค่ะเราต้องขอจบความสนุกไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้รับชมกันต่อค่ะ บ๊ายบาย